สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่นะครับ มาแล้วนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ลับวงในนะครับ ลับวงในสัญจรเชียงใหม่นะครับ ตัวเดียวครับ สัญจรเชียงใหม่ให้เม็ดเดียวครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เราก็นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่นำแนวทางลับวงในมาให้นะครับ ให้ของทางช่องรันพนมไพรลงให้เพื่อนสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการ หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอให้ตัวเลขลับวงในเข้าตรงๆนะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็ถูกรางวัลใหญ่ๆกันนะครับ ก็มาดูกันครับว่าวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ด รับวงในเชียงใหม่สัญจร ตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับอออกสัญจรก็ทุกอย่างซื้อก็พอๆกันนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ เพราะว่าสัญจรก็ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ ให้ ตัวเดียวเลยนะครับศูนย์ห้าเก้าตัวเดียวนะครับ สัญจร ลับวงในสัญจรเชียงใหม่นะครับ ศูนย์ห้าเก้าตัวเดียวนะครับ ก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับ ศูนย์ห้าเก้าตัวเดียวนะครับ แล้วก็สองตัวก็เป็นเก้าแปดตัวเดียวนะครับ ศูนย์ห้าเก้าและก็เก้าแปดนะครับ ศูนย์ห้าเก้าแล้วก็เก้าแปดครับ อันนี้ก็มาดู กำลังวันนะครับกำลังวันวันอาทิตย์นะครับ ตัวเลขออกวันอาทิตย์นะครับ มีหมดเลยนะครับ ห้าก็มีเก้าก็มีนะครับ แล้วก็ แปดก็มีเก้าก็มีนะครับ กำลังวันมีครบเลยนะครับ มีทั้งห้าเก้าแล้วก็ แปดเก้าเก้าแปดนะครับ ส่วนเลขของอาจารย์รันก็ใครเห็นก็จะเห็นนะครับ ผมให้วิ่งสามกับวิ่งแปดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ ลับวงในนะครับ บวกสูตรกำลังวันของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี นะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่อง โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำก็มาแล้ว เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลงเลขวิ่งสนามบินน้ำให้ครับสำหรับวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ